สวัสดีค่ะ พบกับแอดมินช่องตัวเลขพารวย ชาแนลนะคะ วันนี้มาแบ่งปันสูตรรัฐบาลไทยเด่น เด่นบนนะคะ เด่นบนของรัฐบาลไทยนะ จะนำ หลักร้อยบนบวกกับหลักสิบล่างนะคะ แล้วก็ หลักร้อยคือศูนย์บวกหนึ่ง ได้หนึ่ง บวกกับหลักสิบบน บวกกับหลักสิบบน ก็จะได้ ศูนย์ บวกหนึ่งคงที่ค่ะ นับไปหนึ่งแต้ม แล้วก็บวกอีกหนึ่งคงที่นับไปหนึ่งแต้ม ก็จะได้เด่นศูนย์ หนึ่ง สองนะคะ เด่นศูนย์ หนึ่ง สอง มาดูของวันที่สามสิบธันวานะคะ เด่นบนนะ มาที่ หลักร้อยหนึ่งนะคะ มาหลักร้อยหนึ่งนะ งวดถัดมาค่ะ ร้อยบวกสิบ ล่างเท่ากับ หก หกบวกเก้า เป็นห้านะคะหกบวกเก้าเป็นห้า เท่ากับ อ๋อขออภัยค่ะแอดมินเขียนผิดนะหกบวกเก้า เป็นห้านับเพิ่มหนึ่งไปหนึ่งแต้มนะคะ นับเพิ่มหนึ่งแต้มสองครั้งนะ ก็จะได้เด่นห้า หก เจ็ด เด่นห้า หก เจ็ดวันที่สิบเจ็ด มกราคมมาที่หลักร้อยคือห้านะคะ แล้วก็เด่นเจ็ดหลักหน่วยล่าง โอเคค่ะ งวดต่อมา แนวทางที่แอดมินให้นำไปใช้อย่างระมัดระวังนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะแอดมินคำนวณจากสถิติย้อนหลังแล้วก็นำมาใช้เอง ของตัวเองจริงๆนะคะ ก็เลยนำมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมได้นำไปเปรียบเทียบกับเลขเด่น เจ้าเด็ดเจ้าดังที่ท่านมีนำมาเทียบกันได้นะคะ งวดวันที่สิบเจ็ดมกราค่ะ หลักร้อยคือห้าบวกหลักสิบล่างเป็นเก้า บวกหลักสิบบนคือหนึ่งจะได้ศูนย์นับไปอีกหนึ่งแต้มสองครั้งก็จะได้ศูนย์ หนึ่ง สองเด่นมาที่ วันที่กุมภาหนึ่งกุมภาพันธ์คือเด่นหนึ่งนะคะ เข้าที่หลักสิบบนไปนะ แล้วก็ สอง หลักหน่วย หลักหน่วยล่างไปนะคะ แต่อันนี้จะเป็นสูตรหลัก สูตรเด่นบนเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม งวดถัดมาวันที่หนึ่งกุมภา สี่บวกเก้าเท่ากับ สามบวกหนึ่งเท่ากับ สี่ ห้า หก เด่นสี่ ห้า หก เข้าที่หลักร้อย คือสี่นะคะ หลักร้อยบนนะ วันที่สิบหก สี่บวกแปดเป็น สิบสอง ยึดเลขท้ายก็จะเอาเลขสองมาแล้วก็บวกหนึ่งหลักสิบนะคะ บวกหนึ่งก็จะได้สาม สี่ ห้า เด่นสาม สี่ ห้า เข้าที่ เด่นห้า หลักสิบบนนะคะ มาบนนะ งวดต่อมาคือหก บวกกับห้าได้หนึ่งบวกห้า เป็นหกนับเพิ่มแต้มนะคะเจ็ด แปด ก็จะได้ เจ็ดหลักสิบบนไปนะคะเข้าบนนะ งวดถัดมาค่ะ จะนำไปใช้วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะคือแปดบวกเจ็ดเท่ากับ ห้า บวกเจ็ด เท่ากับ สอง สาม สี่เด่นงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนคือสอง สาม สี่นะคะคุณผู้ชมนำไปใช้อย่างระมัดระวังนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะแอดมินไม่การันตีว่าจะมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกงวดนะคะ ก็นำไปเทียบชนกับหลายๆสูตรที่ท่านมีได้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแนวทางนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะท่านใดยังไม่ติดตามกดติดตามด้านล่างขวามือนะคะมีทั้งฮานอยลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีที่นำแนวทางไปใช้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ